ครับสรรหาแต่จะแดกวันนี้จะมาผัดข้าวผัดแหนมง่ายๆตามสไตล์ไปสรรหาแต่จะแดกนะครับ วัตถุดิบต่างๆก็มีแหนมไข่ หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมผักชีแล้วก็ ข้าวเย็นที่เหลือนะครับ วัตถุดิบเป็นเท่านี้ต่อไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งกระทะแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปเจียวครับเอ่อเมื่อกี้ลืมบอกว่าต้องใส่กระเทียมด้วยนะครับอ่า ครับพอกระเทียมหอมก็ใส่ไข่ลงไปครับ ครับพอไข่สุกก็ตามด้วยข้าวเย็นลงไปครับ พอผัดเข้ากันครับ ครับพอผัดข้าวเข้ากันก็ใส่แหนมตามลงไปครับ ครับระหว่างที่เราผัดก็ปรุงรสตามใจชอบครับผงปรุงรสน้ำตาล อ่า ซีอิ๊วขาว ตามรสชาติปากเลยครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักครับ แล้วก็ผัดเข้ากันครับ ครับสุดท้ายผักสุกก็ต้นหอมครับ ครับก็เป็นเสร็จครับ ข้าวผัดแหนมง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์